สวัสดีครับ FC ช่องภูผาชัย ชาแนล นะครับ ผมนะครับ เห็นโซเฟอร์เติมน้ำมันผมยังตกใจว่า โอ้โห น้ำมันเจ็ดแกลลอนนะครับเนี่ย เยอะมากๆ ผมนึกว่าใช้แกลลอนเดียว โอ้โหเจ็ดแกลลอนนะครับเนี่ยบนอยู่กับโซเฟอร์แบ็คโฮก็สี่แกลลอนละและอยู่บนรถกระบะอีกสามเป็นเจ็ดแกลลอนนะครับเนี่ยนะครับ โอ้โหใช้น้ำมันแบบเยอะมากๆอ่ะผมนึกว่ามันใช้แบบพอๆรถกระบะแบบถ้ามันเต็มถังก็เออคงได้ทั้งวันนะไงแต่ไหนได้ <laughs> โอ้โหสุดยอดของน้ำมันนะครับเนี่ยนะครับ ขนาดเร่งขุดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแต่ว่าโอ้โหใช้น้ำมันแบบนี่ครับรู้เลยว่าทำไมทำไมกำนันบอกว่าใช้น้ำมันเยอะมากๆนะครับ เครื่องมันมันเป็นไฮดรอลิกนะครับเครื่องมันทำงานตลอดไม่หยุดนะครับโซเฟอร์เร่งอัดน้ำมันลงนะตอนนี้นะครับเพราะว่าเติมรอบเดียวเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็เติมอีกนะครับไม่ใช่ว่าเติมแล้วมันอยู่ได้จนเสร็จงานคือครับคือรอบต่อรอบนะครับคือเจ็ดแกลลอนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้เอ่อพรุ่งนี้เช้าอยู่ถึงกี่โมงแล้วต้องเติมอีกนะครับเนี่ยคือน้ำมันต้องอัดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้มื้อเช้านี่เติมมื้อเช้านี่ก็มาก็ขุดเลยนะครับแล้วมาเติมอีกช่วงเย็นนะครับอันนี้เป็นรถตัวใหม่นะครับใหม่แกะกล่องเลยครับเป็นรถใหม่แกะกล่องแล้ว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 ดูนะครับเขาทำคือ FC ถามมาใช่ไหมครับว่าถ้ามีการขยายถนนอ๋อพ่อกำนันสวัสดีครับโอ้นี่ครับเจอแล้วครับพ่อกำนันนะครับเมื่อเช้าคือครูอ่ำนะครับนี่คือกำนันเลยครับตัวจริงเสียงจริงโอ้ครูอ่ำเป็นอ้ายนะครับครูอ่ำเป็นพี่นี่คือกำนันนะครับเพิ่งจะเจอตัวจริง <laughs> อันนี้กำนันนะครับอันนู้นครูอ่ำนู้นที่เดินอยู่นู่นนะครับนู่นเป็นนู่นครับเป็นพี่ชายของกำนันนะครับนะโอ้ท่านใจดีมากนี่ทนายกำนันก็มาดูแลมาดูงานให้นะครับ <laughs> ครับ <laughs> เอาใจช่วยนะครับก็จะมาเป็นลูกบ้านก็มาเป็นลูกบ้านกำนันนี่แหละครับ <laughs> นะครับอ่านี่นะครับนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ FC ฟังว่าพอดีมี FC ถามมาว่าทำคลองใกล้กับถนนมากเวลาเขาจะทำเอ่อจะเวนคืนหรือจะทำขยายถนนอ่ะจะมีปัญหาไหมนะครับเมื่อกี้กำนันก็อยู่นะครับตรงนี้ผมถามครูอ่ำแล้วก็ถามทางทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับตามหลักหมุดนนสสามเลยถนนเนี่ยไม่ใช่ถนนหลวงนะครับถนนหลวงคือถนนอีกเส้นหนึ่งอันนี้คือถนนที่แยกออกมาจากถนนใหญ่นะครับเป็นถนนเกษตรถนนเกษตรก็จะทำประมาณนี้แค่สี่เมตรทำแค่สี่เมตรทีเนี้ยทำแค่สี่เมตรถนนขอบขอบปูนนะครับขอบปูนมาหาหลักหมุดแดนเนี่ยห่างจากขอบปูนมาหาหมุดแดน ห้าสิบ เซนนะครับคือห้าสิบเซนวัดตามเพราะว่าหมุดแดงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเป็นคนรางวัดนะครับแล้วยิงจากดาวเทียมแล้วนะครับห่างจากขอบปูนออกมาเนี่ยคือห้าสิบเซนนะครับ จากห้าสิบเซนไปหาขอบขอบตัวนี้นะครับขอบที่ผมยืนนี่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 ครับ นี่ มันเป็นสองพักนะครับมันเป็นสองพักอันนี้ถนนใช่ไหมครับแล้วก็ทำดินออกมา จากขอบคอนกรีตนะครับมาหาตัวเนี้ยเรากันเพราะว่าเวลาเราเราต้องเอาดินขึ้นตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่าเวลาเราทำรั้วคาร์บอยเนี่ยทำรั้วคาร์บอยเนี่ย อ่ามันจะต้องให้หน้าดินตัวเนี้ยใกล้เคียงกันเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่แรกหน้าดินตรงนี้ของเรามันหายไป นะครับคือมันเหลือน้อยมากมันอยู่ในเขตของเราก็จริงอยู่แต่ว่าดินมันเหลือน้อยแล้วมันต่ำกว่าถนนเราก็เลยเอาดินตรงนี้ขึ้นมาให้มันเสมอกับถนนแล้วก็เวลาทำรั้วมันจะง่ายมันจะฝังได้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่อยู่เดี๋ยวรอหน้าฝนมาปุ๊บดินจะอยู่มีการ แน่นแล้วก็อยู่ตัวก็ทำรั้วคาร์บอยได้นะครับ ก็ห้าสิบเซนนะครับเราเทออกมาถึงเนี่ยเจ็ดสิบเซน จากขอบเข้ามาหาเนี่ยคือเจ็ดสิบเซนนะครับแต่ว่าจากขอบปูนออกมาถึงตัวนี้เลยเนี่ยคือแนวแนวแนวสันที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเห็นไหมที่ผมยืนอยู่นี่นะ ห่างออกมานะครับสามเมตรห้าสิบ นะครับห่างจากขอบคอนกรีตขอบถนนคอนกรีตมาถึงขอบที่ผมยืนอยู่เนี่ยสามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรห้าสิบ นะครับนี่คือเผื่อไว้แล้วนะ นะครับทำคลองก็เต็มที่ก็ไม่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ อันนี้เป็นช่วงสิบเมตรแรกสิบเมตรแรกจะลึกสามเมตรนะครับสิบเมตรแรกนะสิบเมตรแรกจะลึกสามเมตรเพราะว่าตัวนี้จะเอาไว้เป็นที่กักน้ำนะครับตัวเนี้ยลึกแค่สองเมตรเห็นไหมครับลึกแค่สองเมตรมันต่างกันนะฮะสามเมตรอันนี้สามเมตรนะอันนี้ สองเมตร นะครับ อ่าประมาณเมตรห้าสิบไปถึงสองเมตรประมาณเมตรห้าสิบจากหน้าดินลงมาเนี่ยถึงขอบเอ็นร่องตัวนี้ยาวไปเลยนะครับแค่สองเมตรนะมันตียาวไปเลยสองเมตรนะครับเฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะครับที่ กว้างสี่ร่องนะครับความกว้างของของร่องก็คือกว้างสี่ลึกสามตัวนี้กว้างสี่ลึกสองแค่นี้เองตัวนี้เราทำยาวเพราะว่าให้มันเก็บน้ำแค่จุดนี้จุดเดียว นะครับต้องการน้ำเยอะเสร็จแล้วเราก็จะผ่านปั๊มโซลาร์เซลล์ นะปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ส่งน้ำเข้าไปในท่อแล้วก็ออกไปนู่นตรงนี้จะมีท่อคอนกรีตวางนะครับจะมีท่อแรงอัดเราจะใช้ท่อแรงอัดวางเจ็ดท่อแล้วก็เอาดินมาปิด เพื่อตรงนี้ทำเป็นทางเข้านะครับหลักรั้วก็จะอยู่ตรงหมุดแดงตรงที่น้องมนนั่งอยู่จะมีหลักหลักแดงอยู่ที่นั่น นะครับ นะจะทำเป็นทางเข้า นะครับทางเข้าทางออกด้านด้านนี้ก็ได้หรือทำคือเข้าด้านหน้าเข้าด้านหน้ามาแล้วก็มาออกตรงนี้นะครับมันจะง่ายหรือจะออกด้านหน้าก็ได้จะสะดวกแล้วแต่ การเข้าออกนะครับเราก็ทำประตูเผื่อไว้เพราะบ้านต้องมีประตูเผื่อไว้สองทางอยู่แล้วนะถ้าว่ามันมีถนนสองทางมีถนนด้านหน้าและถนนด้านข้างนะครับก็เลยเผื่อไว้ได้นะครับถ้ามีถนนจุดเดียวเราก็ทำปิดมิดชิดอยู่แล้วนะอันนี้มันเข้าออกได้สองทางเราก็เลยทำเผื่อไว้นะครับตรงนี้ให้ทางรถเข้าออกได้นะครับเพราะว่าที่ตำแหน่งสร้างบ้านคืออยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงกองดินตรงนี้นะครับนี่ตรงที่แมคโครจอดอยู่ตรงนั้นคือตำแหน่งที่เราจะทำบ้าน นะครับตำแหน่งที่ทำบ้านที่เนี่ยดินเราจะเพิ่มดินเราจะอยู่ประมาณนี้นะความสูงก็คือจะจะไม่สูงขนาดนี้คือจะปรับลงไปอีกประมาณห้าสิบเซนนะครับให้สูงกว่าถนนเนี่ยคือเมตรหนึ่งแล้วพอดินยุบตัวก็จะเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับเผื่อดินยุบตัวประมาณสามสิบเซน นะครับ นะตัวนี้ก็จะทำเป็นขอบกันกันดินสไลด์ นี่ครับนะ ส่วนดินที่มันอยู่บนฟุตบาทเดี๋ยวเราค่อยเอารถไถมาดัน นะครับเอารถไถมาดันดันดันแล้วก็ปาดให้เรียบอีกทีหนึ่งรอให้ดินมันแน่นก่อนตอนนี้ดินยังไม่แน่นถ้าเราทำปุ๊บดินมันจะพังขอบขอบที่เขาทำ slope ไว้เนี่ยมันจะพัง นะครับเดี๋ยวให้รอให้ดินแห้งเสร็จแล้วก็เอารถไถมาเกตดินนะครับดึงดินเข้ามาไม่ให้ดินไปอยู่บนท้องถนนนะครับนะ นะครับไม่ให้ดินไปอยู่บนท้องถนนจะเราจะเอารถไถเนี่ยมาเกตเลยเกตดึงดินเข้านะครับดึงดินเข้ามาในที่เราแล้วก็ปรับนะครับให้รถไถปรับให้เรียบเลย นะครับก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับ ก็อธิบายพอดี เอฟ ซี ทักทักมานะครับ เอฟ ซี เขาก็แนะนำมาแหละว่าถ้า การถ้าเขาขยายถนนมันจะจะลำบากไหมหรือจะมีปัญหาไหมนะครับ เอฟ ซี เขาก็กลัวเรามีปัญหาหรือกลัวมันจะยุ่งยาก เอฟ ซี ก็เลยแนะนำมานะครับทีนี้ผมก็เลยจะขออธิบายเพราะคลิปที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ นะครับก็นี่แหละครับก็เลยให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศเลย นะครับก็อธิบายถ้า เอฟ ซี มีข้อสงสัยก็เอ่อหรือจะแนะนำนะครับก็เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าคำติชมของ เอฟ ซี ผมก็จะนำมาพัฒนาแล้วนำมาแก้ไขนะครับแล้วก็นำมาถ้าเป็นข้อบกพร่องจุดไหนก็จะนำมาเอ่อ แก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านน่าจะมีประสบการณ์ในแต่ละด้านนะครับเพราะว่าการทำงานในในที่ดินแปลงนี้ตรงอินแปลงเนี่ยครับทุกขั้นตอนผมก็จะปรึกษาทางทางนายกนะครับปรึกษาทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนหลายๆท่าน นะครับนะทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านก็ถามข้อมูลถามรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับก่อนที่จะลงมือทำแต่ละขั้นตอนนะท่านให้ข้อมูลมายังไงรายละเอียดมายังไงผมก็จะนำก็จะทำนะครับทำตามคำแนะนำของผู้ใหญ่หลายๆท่านทั้งผู้นำชุมชนทั้งชาวบ้านที่เข้ามาดูนะครับเราก็เขาก็แนะนำทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคำติเอาคำแนะนำทุกๆส่วนทั้งของของผู้นำของชาวบ้านแล้วก็ของ เอฟ ซี นะครับเอาคำแนะนำต่างๆมาลงที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ นะก็ผลงานผลที่ออกมาก็ถือว่าดีมากแล้วก็กำนันท่านก็มาดูงานด้วยวันนี้ท่านก็มาดูงานตลอดรวมถึงครูอ่ำนะครับพี่ชายกำนันท่านก็มาช่วยดูแลรายละเอียดนะครับว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ห่างจากถนนถูกต้องเรียบร้อยนะเออก็คือสามเมตรห้าสิบห่างจากขอบห่างจากหมุดนะครับห่างจากหมุดจากขอบถนนมาหาหลักแดนเราห้าสิบเซนตามกฎหมายที่ดินแล้วก็จากที่ดินเราวัดเข้ามาข้างในก็คือสามเมตรห้าสิบแล้วก็ค่อยขุดลอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องการหน้าดินพังแล้วก็การถนนทรุดด้วยนะแล้วการทำก็ทั้งทำสองพักทำให้เต็มหน้าถนน แล้วก็ทำเป็นพักหนึ่งแล้วค่อยลงไปที่สระอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ เอฟ ซี แนะนำมานี่ครับครูอ่ำนะครับท่านก็มาดูแลตลอดนะครับ ครูอ่ำท่านก็ดูแลคอยดูแลแล้วก็คอยให้ คำแนะนำตลอดนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านก็มา อธิบายรายละเอียดให้ฟังด้วยนะครับการทำทำยังไงถึงจะถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วทำก็ให้มันจบครั้งเดียวไปเลย นะครับแล้วก็ได้ เอฟ ซี แนะนำมาอีก เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนานานะครับก็แนะนำแม้กระทั่ง เอฟ ซี บอกว่าทำคลองใกล้ถนนมันจะอันตรายสำหรับผู้สัญจรยามค่ำคืนนะ นะครับท่านก็เลยบอกว่าให้ไปซื้อเชือกฟางมาเอ่อหรือเอาไอ้ผ้าขาวแดงมากั้นขาวเหลืองอะไรเงี้ยนะครับที่นี่มันทางกุดเรือคำเขาไม่มีขายต้องไปเข้าที่อำเภอ เอ่อวานอนผมก็เลยเอาเชือกฟางมาก่อนเอาเชือกฟางขึงก่อนเดี๋ยวเย็นเนี่ยจะขึง ขึงเป็นแนวให้รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็น คลองไส้ไก่นะนะครับต้องขุดขึงให้เป็นแนวก่อนนะครับเดี๋ยวมีเงินแล้วยังไงค่อยทำมาก็ทำบ้านเสร็จทำบ้านเสร็จแล้วก็เก็บเงินเก็บทองค่อยมาทำรั้วคาร์บอย นะครับเพิ่มทำรั้วคาร์บอยมันจะได้ความสวยงามพอรั้วคาร์บอยเสร็จปุ๊บจากรั้วคาร์บอยมาก็จะทำเป็นหาต้นโมกเล็กๆมาปลูกให้มันเป็นแนวนะครับนะปลูกต้นโมกอีกก็จะได้ ความสีเขียวจากต้นโมกแล้วก็รั้วคาร์บอยเป็นแนวเขตแดน นะครับก็จะโอเคก็จะลงตัวทุกอย่างนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เรื่อยๆจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ เอฟ ซี ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับนะทุกคำแนะนำทุกคำติชมของ เอฟ ซี ก็จะนำมาพัฒนานำมาแก้ไขนะครับก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับสวัสดีครับ